ซี่มันรู้จังเลย
แล้วใส่ล้างท่อ
เสียตังค์
ผมถามมามึงไม่ได้เอ่ยอะไรแล้วมึงพูดมาลอยๆไงกูจะไปรู้ได้ไงว่าให้ทำ
หนูถามว่ามีงานอะไรบ้างเหลืองานอะไรบ้างเธอจะมาอธิบายทำไมล่ะว่าอะไรทำยังไง อันนั้นรู้แล้วก็จบแล้วเนี่ย
โอเค ความความหมายที่แท้จริงก็คือ <coughs> ขาดแค่อีกชิ้นเดียว ขาดแค่ชิ้นเดียว แต่ผมมีแล้ว
โดนแย่งไอ้เวรเอ้ย
นี
โอ้โห
่
มึงนี่
นี่
คิวถึงชาติไหนวะ เอาดิกูจะไม่ช่วยมึงด้วย
เรียบร้อย มาแล้ว UMP ไปกันเลย
ไอ้เหี้ยช่วยมึงก็น่าจะโง่อะไอ้เหี้ยโง่ทุกคน
ไปเล่น UMP กัน ถ้าไม่เจอ UMP เดี๋ยวตัดภาพไปเจอเกมที่มี UMP แล้วกัน UMP ตอนนี้อยากให้มีมันก็ไม่มี
The young Tatsuya knows how to get things done.
อยู่ได้เลยตรงนี้ไว้ก่อน เดี๋ยวค่อยกลับมาดีหนึ่งสองสาม ถ่ายต่อดีกว่าคลิปหน้าเราค่อยมามาใหม่ รีวิว skin ปืนอันนี้ไปก่อนแล้วกัน วายเฮ้ยเพื่อนมาเจ็บแล้ว
First blood.
ซองไกลว่ะ เอาเว้ยรู้ สู้เพื่อน
หวานเจี๊ยบ
พบศัตรูแล้ว ช่วยด้วย
Double kill.
ตายหมดตี
แค่ห้าแสนบาทเว้ยไม่เลยอ่ะ
ไม่ UMP เศร้าแล้ว
One opportunity closes a door, you can just bust that door back open.
เกมระยะไกลแล้วกันเพราะเพื่อนเรามี เดี๋ยวนะเพื่อนกูมีอะไรวะ ไม่บอกกูอีกทอมสันหนึ่งแล้วก็ UMP หนึ่ง แม่ก้อย แม่ย้อยเอ้ย
พบศัตรูแล้ว
มั่นใจ
First blood. ศัตรูล้มอยู่ตรงนี้ Double kill.
ดักหลังเลยกันมาดิ
Double kill.
เฮ้ย
ขอบคุณนะ
เยี่ยมเลย ของอยู่นี่
ของอยู่นี่ ขอบคุณนะ
แตงแตง
ของอยู่นี่
แตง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 
ขอบคุณนะขอบคุณนะ
แตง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 
ขอของหน่อย
หัวกันหัว ยิงไม่โดนใครสักนัด
skill cooldown อยู่
พบศัตรูแล้ว
First blood. Double kill.
ไปตรงนั้น
ช่วยด้วย Triple kill. ช่วยด้วย ขอบคุณนะ
That's what happens when you meet the business end of my
ของอยู่นี่ ขอของหน่อย ขอบคุณนะ
ของอยู่นี่ ของอยู่นี่ ของอยู่นี่
อยากได้อ่ะ ขอบคุณนะ ขอของหน่อย
First blood.
ไก่ ไก่ทำลายไก่
Double kill. Triple kill.
เพื่อนมันตึงจริง
เยี่ยมเลย
That's what happens when you meet the business end of my fist.
ของอยู่นี่
อยากได้อ่ะขอบคุณนะ
ของอยู่นี่ อยากได้อ่ะ ขอบคุณนะ ของอยู่นี่ ของอยู่นี่
ของอยู่นี่
นี่ก็
ของอยู่นี่ ของอยู่นี่ ของอยู่นี่อยากได้อ่ะ
ต้องเยอะ
ของอยู่นี่
ช่วยด้วย ตรงนี้ปลอดภัย มาช่วยหน่อย
ถูกแล้ว
Double kill. ถึงเวลาลุยแล้ว
โอ้
โหล้างออก
ถวยลงมาพอดี
ไปช่วยเพื่อนดีกว่า มันไม่มีเลย
That's right. You think you can take me?
จะยิงก็โดนลัด
ดูเกมแค่นี้ไปแล้ว
วิ่งไปเถอะ
เดี๋ยวไปรีวิวสกิ